ลิลลี่ร้องไห้ไม่ใช่เสียใจ พี่น้องคนละพ่อไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้เลย ชื่นมื่นครอบครัวทั้งสองฝ่าย หลังร่วมชีวิตเป็นทางการ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เข้าพิธีวิวาห์หวานอบอุ่นกับยิวฉัตรมงคลสมแก้วนายตำรวจหนุ่มท่ามกลางคนในครอบครัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวปลาบปลื้มไปด้วย โดยลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวคนเก่ง น้องสาวสุดเลิฟของเจนนี่ นอกจากสลัดลุคจากเด็กมัธยม ให้สวยจนโดนทักเหมือนเบลล่ารานี โดยน้องฉัตรช่างแต่งหน้าคนดังเนรมิตความสวยเซอร์ไพรส์ในวันแต่งงานพี่สาวเลยทีเดียว สาวลิลลี่ล่าสุดยังได้โพสต์รูปสุดซึ้ง ภาพร่วมเฟรมกับพี่สาวและพี่เขยในพิธีวิวาห์พร้อมเผยความในใจว่างานแต่งยิวเจน ที่หนูร้องไห้ไม่ใช่หนูเสียใจ แต่หนูดีใจ ตื้นตันใจต่างหาก มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากๆเลยนะคือพี่เจนอยู่กับหนูมาตลอด ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน คำว่าพี่น้องคนละพ่อ ไม่สามารถทำอะไรเราสองคนได้เลย ต่อไปนี้พี่เจนจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนที่พี่เจนฝันไว้แล้ว คนที่มาใช้ชีวิตร่วมกันกับพี่เจน ก็เป็นคนที่นิสัยคล้ายกัน ขี้อ้อนน่ารักเอาใจเก่ง take care คนอื่นมากกว่าตัวเอง พี่ยิวยอมพี่เจนได้ และทำให้พี่เจนมีความสุข ก่อนหน้านี้น้องก็เคยคิดว่าถ้าพี่เจนแต่งงานมีครอบครัวพี่เจนคงจะมีเวลาให้น้องน้อยกว่าเดิมแน่เลย แต่ไม่ ตอนนี้ความคิดน้องเปลี่ยนไปแล้ว น้องมั่นใจในตัวพี่เจนแล้วว่า พี่เจนสามารถแบ่งเวลาได้ เพราะพี่เจนคือคนเก่งของครอบครัว หลังจากนี้ขอให้พี่เจนมีความสุขมากๆในทุกวัน ทำหน้าที่แม่ของลูก และภรรยาของพี่ยิวให้ดี น้องจะคอย support พี่เจนอยู่เสมอ จะอยู่ข้างๆเสมอ ถึงน้องจะดื้อบ้าง แต่น้องก็รักพี่เจนมากนะส่วนพี่ยิว น้องมั่นใจในตัวพี่ยิวว่าพี่ยิวสามารถดูแลพี่เจนได้ดี และทำหน้าที่พ่อของลูกได้ดี น้องจะนั่งมองอยู่ห่างๆนะ อย่าทำให้พี่เจนเสียใจนะ แค่พี่เจนทำงานในแต่ละวันก็เหนื่อยมากๆแล้ว อยู่ข้างๆพี่เจนเป็นกำลังใจให้พี่เจนไปตลอดชีวิตนะ เข้าใจไหม โดยหนุ่มยิวฉัตรมงคลเขามาคอมเมนต์ตอบน้องภรรยาด้วยว่า จ้า ขณะที่เจนนี่คอมเมนต์สุดซึ้งน้องสาวว่า น้ำตาไหลรอบที่ร้อย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ